โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Seven Knights Idle Adventure นะครับ ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีนะครับผม มีอัปเดตมากมายนะครับผม ก็มีตัวละครเข้ามาใหม่อย่างตัว High Lord Rudy นะครับ หรือ รูดี้ Awake นะครับผม มีการเพิ่มสล็อตในอาของอัศวินนะครับ มีการปรับอ่าสามารถกด roll อ่ามากกว่า สามสิบ ครั้งนะ เป็นเพิ่มเป็น สามร้อย ครั้งนะครับ ในการเปิดกาชานะครับ แล้วก็มีตัวละครใหม่ ตัวอัปเกรดอย่างอของน้องเอลกานะครับ เป็นอีกร่างหนึ่งนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มจากกิจกรรมแรกก็คือตัวของรูดี้นะครับ กิจกรรมบั้งเทียนแห่งโชคชะตานะครับ เป็นกิจกรรมเพื่อเก็บแต้มในการแลก High Lord รูดี้หรือ รูดี้ Awake นะครับผม ซึ่ง จะเป็นการใช้การ์ดในการเดินนะครับผม แล้วก็เก็บแต้มไปเรื่อยๆ แล้วก็แลกรูดี้ในร้านค้านะครับผม ซึ่งสามารถแลกได้สูงสุด ถึง สาม ครั้งนะครับผม แล้วก็เหมือนรู้สึกว่ากิจกรรม อัป patch มาเหมือนเขาจะแจกรูดี้ Awake มาให้เลยหนึ่งตัวฟรีๆนะครับ มาดูทางด้านรูดี้ Awake นะครับผม จะสร้างความเสียหาย สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่เป้าหมายนะครับ ตัวอ่า skill มันก็สามารถสร้างความเสียหาย สองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ฟื้น เอช พี นะครับ เพิ่มพลังโจมตีนะ ความเสียหาย cri แล้วก็ความเสียหายจุดอ่อนนะครับผม อีกทั้งความเสียหายที่ตัวเองได้รับนะครับ ไม่มีผล สิบ ครั้งนะครับผม เพิ่มความต้านทาน cri นะครับผม เพิ่มอัตราการบรรเทานะครับ แล้วก็เพิ่มให้เพื่อนอีกเป็นการโจมตี critical นะครับ เพิ่มเป็น หนึ่งจุดสาม เท่านะครับ แล้วก็ความเสียหายลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มาดูทางด้านของกาชานะครับ มีตู้อัปเดตนะครับ เป็นตู้เอลกานะครับ สถาบันเวทมนต์นะครับผม ตัวนี้ก็ดีนะครับ เป็นตัวอัปเกรดใหม่ของตัวเอลกานะครับ ก็สร้างความเสียหาย สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ แล้วก็มอบ buff ตัวเองนะครับ เป็น buff อัตรา cri แล้วก็โจมตีจุดอ่อนนะครับ ความเสียหาย นะครับผมของ critical ด้วยนะครับ มอบ buff ให้เพื่อนนะครับ เป็นเพิ่มความแม่นยำนะครับผม พร้อมติด debuff ให้กับ ศัตรูนะครับผม เป็นความเสียหายเพิ่มเติมอีกนะครับผม ถือว่า โหดอยู่นะ ต่อมานะครับ เป็นตู้ฉลองครบรอบหนึ่งปีนะครับผม เป็นตัวของเวเนซ่า เวตัน แล้วก็เลกิเลฟนะครับผม เปิดกันรัวๆเลยนะครับ ไปถึงแบบ สองหมื่น โลนะครับ ซึ่งตู้นี้ก็รู้กันอยู่นะฮะ ตัว meta นะฮะ อย่างเลกิเลฟนะครับผม เวเนซ่า เวตันนะครับ สามารถจัดในทีมเดียวกันได้นะครับ โคตรโหดนะครับผม ก็ตัว top อย่างเลกิเลฟนี่ก็ไม่ควรพลาดนะครับผม สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เหมาะสำหรับการเริ่มมากเลยครับ ยัดตู้นี้รัวๆ arena โหดแน่นอนครับผม ถ้าอยากให้ทำคลิป Seven Knights ก็ฝากช่วยกันกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม มาแนะนำเรื่องตัวละครหรือว่าการจัดทีมก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ